เออโจ้สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเราแรงทะลุนรกนะครับวันนี้มาพบกับคลิปฮือฮาบนโลกโซเชียลนะครับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เมื่อมีผู้ใช้ Account TikTok ที่ชื่อว่าก้านแก้วนะฮะเขาโพสต์คลิปบรรยากาศภายใน ธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะก็มีชายสูงวัยใส่เสื้อสีขาวเข้ามาถอนเงินจำนวนหกล้านบาทนะฮะแล้วก็ ผู้ที่โพสต์เนี่ยเขาวิจารณ์ว่าทำไมพนักงานต้องเสียงดังนะครับแล้วก็พูดจาไม่มีหางเสียง หลักๆจะเป็นประมาณนี้นะฮะลุงมาถอนเงินหกล้านพนักงานก็ตะโกนถามว่าเอาไปไหนแล้วก็ตามด้วยถามว่า ไม่ได้จะเอาไปต้องแจ้งล่วงหน้าเงินสดธนาคารมีไม่พอคือคุณลุงท่านนี้ท่านจะมาถอนทั้งหกล้านนะฮะก็แบงก์ก็มีไม่พอเพราะตามระเบียบเราต้องแจ้งล่วงหน้าประเด็นเนี่ยเสียงเสียงแตกชาวเน็ตหลังดูคลิปนี้แตกออกเป็นสองฝ่ายนะฮะฝ่ายหนึ่งมองว่าพนักงานเนี่ยทำไมใช้กิริยาวาจาไม่ไพเราะพูดไม่สุภาพเสียงดัง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยพนักงานเนี่ยเขาพูดเสียงดังเพราะว่าลุงอ่ะแก่ๆแล้วแกอาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้วกิริยาที่แสดงออกมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขั้นหยาบคายเพราะว่าการที่พูดกับคนที่หูไม่ดีอย่างเงี้ยจะให้มาพูดครับค่าเดี๋ยวเขาจะฟังไม่รู้เรื่องต้องพูดแค่ keyword สำคัญที่อยากจะสื่อสารไปเท่านั้น
ถอนกี่บาท
ถอนเงินเท่าไหร่
ฮะ
ถอนไปไหน เอาไปไหน เอาไปไหน
ถอนหมดเลยเหรอหกล้าน อ่า หกล้านพี่
ต้องแจ้งล่วงหน้า ไม่มีเงิน ต้องแจ้งล่วงหน้า ไม่มีเงินสดถึง
อ่าอ่าตอนนี้จะถอนเท่าไหร่
ซึ่งแน่นอนว่าพอความเห็นชาวเน็ตมันไม่ตรงกันเนี่ยมันแตกออกเป็นสองฝ่ายอ่ะมันก็จะต้องกลายเป็นดราม่าให้วิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าการพูดจาของพนักงานเนี่ยอาจจะดูเสียงดังอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นกับแบบหยาบคายหรือว่าเป็นการด่าทอนะซึ่งในเรื่องของการถอนเงินหกล้านเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าคนเนี่ยจะมาถอนเงินเท่าไหร่หรือว่าเป็นใครเป็นคนแก่เป็นเด็กการบริการก็น่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะควรจะมี pattern รูปแบบการพูดให้ชัดเจนเลยคือจะได้ไม่ต้องเกิดดราม่าอย่างเงี้ยแล้วก็ที่บอกว่าเขาเขียนว่าคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าน่าสงสารลุงเงี้ยเสียงดังอ่าในคลิปก็เสียงดังจริงไม่มีหางเสียงก็ไม่มีหางเสียงจริงแล้วก็ไม่น่ารักเลยจริงๆผมมองไม่เห็นนะว่าพนักงานคนนั้นน่ารักหรือว่าไม่น่ารักอ่ะก็เลยตอบตรงนี้ไม่ได้นั่นแหละทั้งหมดก็นั่นแหละฮะ จริงๆแล้วบริการเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับถอนเงินหกล้านหรือว่าหกบาทนะถอนเงินเท่าไหร่ควรจะได้รับบริการแบบรูปแบบเดียวกันส่วนดราม่าที่ว่ามัน เป็นการ แบบกิริยาไม่เหมาะสมหรืออะไรก็อันนั้นก็ไปว่ากันไปตามมุมมองแต่ละคนนะครับคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ